สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ สาวอุดรจอนสิแลนด์ค่ะ มื้อนี้พี่นีสิได้มารีวิวใบหน้าใหม่ๆ ของพี่นีเนาะค่ะเนาะ ใบหน้าใหม่ที่พี่นีเพิ่งทำมานะคะ แหลมบ่ค่ะ มื้อนี้เข้ามื้อที่ 11 ค่ะ เข้าวันที่ 11 แล้วนะคะ เป็นหยังพี่นีจั่งว่าอยากเฮ็ด face lock เพราะอะไร มีแรงบันดาลใจแบบใด เป็นหยังจั่งบ่พอใจในหน้าเก่าตัวเอง เป็นหยังพี่นีจั่งมีความคิดอยากเฮ็ด เพราะว่าเคยเผยปัญหาแล้วเด้ค่ะ คือว่าแฟนพี่นีเพิ่นอายุน้อยกว่าพี่นี นี่ล่ะประการแรกเลย ประการแรก นี่แหละ ประการที่สองคือ เวลาพี่นีเดินควงกับลาวไป อยู่ไสกะซ่าง พี่นีบ่ได้มั่นใจ ไม่ได้มั่นใจเลยค่ะ FC ค่ะ แต่งหน้าพี่นีก็บ่อยากดูกระจก บ่อยากไปมองตัวเอง เพราะว่ามันไม่น่ามอง มันเป็นมาในปีที่แล้วนี่เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วกับปีนี้หนักมาก พี่นีบ่อยากดูกระจก ดูตัวเองในกระจกเลย เพราะว่ายังไม่ยอมรับในความแก่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดยอมรับพี่นีกะดีไป ผู้ใดยอมรับในตัวของตัวเองว่าตัวเองแก่ ยอมรับสภาพตัวเอง พี่นีกะตบมือให้เนาะค่ะเนาะ ตบมือให้ แต่ว่าผู้ใดบ่ยอมรับก็ฟังพี่นีเนาะค่ะเนาะ ฟังพี่นีเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยัง เพราะว่าพี่นีคุยกับสามีแต่ตอนแรกแล้วเนาะค่ะ ตอนที่คบกันใหม่ๆ แต่ 10 กว่าปีคืนหลังเนาะ พี่นีก็คุยกับลาวว่าเจ้าอายุน้อยกว่าข้อยเนาะ แล้วก็สักมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่นีอายุมากขึ้นมากขึ้น พี่นีขอเฮ็ด face lock ได้บ่ ประมาณนี้ ลาวก็ว่าแล้วแต่ แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด แล้วบัดนี้ มาตกมาในปีนี้ค่ะ ตกมาในปีนี้เนาะ พี่นีไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวภูเก็ตแล้วบัดทีนี้หมอนวดทักพี่นี ตอนกลางคืนพี่นีเดินไปกับแฟนเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็แต่งตัวไปซะงามเลยค่ะ FC ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเว้าล้อพี่นี เว้าแบบตลกตลกกับพี่นีนั่นแหละ แต่ว่าพี่นีฟังแล้วมันไม่ตลกนะคะ แล้วบัดทีนี้ในฮอลิเดย์ของงวดที่แล้ว ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งประมาณจักขวบ คิดว่าประมาณ 8 ขวบ เด็กน้อยผู้ชายมาเล่น มาคุ้นเคยกับพี่นีเนาะ ไปยามใดพี่นีก็ไปนั่งอยู่หั้น เขาก็มาเล่นนำ เด็กน้อยคนนั้นประมาณ 8 ขวบ เขาก็เลยถามพี่นีว่า คุณป้าทำไมแก่จัง ว่าซั่น ว่า เว้ากับพี่นี โอ้ย เด็กน้อยอายุส่ำนี้มาเว้าแบบนี้ก็แปลว่าความจริงคือความจริงเนาะค่ะเนาะ ความจริงคือความจริง แต่ก็หลายคนอยู่ที่ว่าบ่ให้กำลังใจเฮา คือว่าไปซื้อผลไม้คือกัน เขาสิว่าบ่สมกัน ผู้ชายกับผู้หญิงบ่สมกัน เขาว่าพี่นีกับสามีบ่สมกัน บ่คู่ควรกันนะ ถ้าเป็นภาษากลางเขาจะว่าไม่คู่ควรกันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ช่างเสริมสวยที่อยู่แถวบ้านพี่นีที่พี่นีเป็นลูกค้าเขาน่ะ เขาบอกว่าแฟนพี่นีเหมือนกับไอ้ดาราฮอลลีวูด แต่พี่นีไม่สมควรที่จะเป็นคู่ครองเขานั่นแหม แต่ว่าเขาอาจจะพูดความจริง แต่ว่าพี่นีรับบ่ได้ค่ะ พี่นีรับบ่ได้ บัดทีนี้ตกมาในปีที่แล้ว พี่นีไปภูเก็ตนั่นล่ะ สิ่งที่สำคัญคือเขาพูดให้เราว่าเราเดินกับลูกชาย นั่นแหละ สิ่งที่มันนั่นทำใจได้ยากที่สุด บัดทีนี้ปีนี้ล่ะค่ะ พี่นีเวลาเข้าในห้องน้ำไปหยังสิบ่อยากมองกระจกเลยเด้ค่ะ บ่อยากมองกระจกเลย แต่งหน้าก็แต่งที่มันบ่สว่างมากเกินไป ถ้าแต่งอยู่สว่างมันเห็นเบิดค่ะ เห็นริ้วรอย เห็นความแก่ เห็นหยังเจ้าของนี่ล่ะ ว่าพี่นีรับบ่ทันได้ พี่นีก็เลยขอสามีไปเฮ็ด ขอสามีไปเฮ็ดแล้วบัดนี้ เพิ่นเลยเสียให้พี่นีเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่งพี่นีก็เลยเสียเอา มันก็เลยเป็นการที่ว่าใช้เงินบ่หลายปานใดนะ แต่ว่าก็หลายเติบอยู่ค่ะ สำหรับพี่นีก็หลายเติบอยู่ แต่ว่าพี่นีเตรียมตัวไว้แล้วเนาะ ว่าต้องเฮ็ด ตามความจริงแล้วสิบ่เฮ็ดเดือนนี้หรอกค่ะ แต่ว่าพี่นีไปปรึกษาเพิ่นซื่อๆ คุณหมอนั่นน่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่าถ้าเฮ็ดตอนนี้น่ะ เป็นโปรโมชั่น แล้วก็สิลดให้ 10,000 ถ้าจ่ายเงินตอนนี้ คันสิเฮ็ดอีหลีน่ะ ถ้าจะทำจริงๆ น่ะ จ่ายเงินวันนี้ แล้วก็จะให้ลด 10,000 บาท พี่นีก็เลยว่า โอเค พี่นีจ่ายตอนนี้ แล้วเพิ่นก็นัดวันศุกร์เลย พี่นีตัดสินใจแบบว่าด่วนมากเลย บัดนี้พี่นีเฮ็ดมาแล้ว แฟนบ่พอใจปานใดเด้ค่ะ เพราะอิหยังฮู้บ่ค่ะ บ่พอใจเพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนไปมาก วันแรกมันจะบวมเนาะค่ะเนาะ บวมเขากลัว เขากลัวว่าพี่นีสิหน้าบ่ลง บวมสิบ่ลดอิหยังประมาณซี้ เขาก็เลยว่ามันไม่สวย มันรอยยิ้มก็ไม่มีประมาณนี้ เพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้พี่นีก็เข้าไปหาลาวอยู่ห้องเล่นเกม พี่นีก็เลยทักเพิ่นว่า สบายดีไหม ว่าซั่น พี่นีถามเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสบายดี พี่นีก็เลยถามว่า เธอรักฉันเหมือนเดิมไหม ว่าซั่น พี่นีถามเพิ่น บัดนี้เพิ่นเลยว่า ฉันรักเธอมากกว่าเดิม ว่าซั่นว่า ถ้าเธอมีความสุขในรูปร่างของเธออย่างนี้ ฉันก็มีความสุข เธอชอบ ฉันก็ชอบ ว่าซั่นลาวว่า มันก็สิดูดีขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ดูดีขึ้นกว่าเก่าหลาย เพราะว่าหน้าที่บวมๆ มันก็สิลดลง ลดลง มันก็สิเฮ็ดให้หน้าเฮานี่น้อยลง แล้วก็สิทับกัน หน้าธรรมชาติพี่นีก็สิคืนมา แต่ว่ามันรอยเหี่ยวย่นมันจะหมดไป หน้าตาเราก็จะอ่อนเยาว์ลงเนาะ แฟนพี่นีเว้าจั่งซี้ พี่นีก็ดีใจ มื้อนี้ดีใจค่ะ ก็ได้เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เล่าให้ FC ของพี่นีฟัง ว่าแฟนพี่นีก็รู้สึกว่าพอใจในหน้าของพี่นีจักหน่อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดเผยออกมาหลาย เพิ่นว่าถ้าเธอมีความสุขในหน้าตาแบบนี้ ฉันก็มีความสุขกับเธอ ฉันก็ดีใจกับเธอ แล้วฉันจะรักเธอยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกกว่านี้ ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่นีก็ดีใจค่ะ ได้มาแชร์ความรู้สึกของสามีให้ FC ฟังเนาะ โอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ สาวอุดรจอนสิแลน สาวอุดรเมียฝรั่ง NSP หน้าใหม่ค่ะ สิได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ ภาษาฝรั่งเศส ดึงหน้า ภาษาฝรั่งเศสว่า faire du lifting ค่ะ lifting ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้า พี่นีหน้าใหม่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย